กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมอยู่ผมนะ ไอเดนนินจานะฮะก็คือนารูโตะนั่นเองนะฮะผมก็เข้า store ไทยนะตอนนี้เซิร์ฟ15ใกล้เต็มแล้วก็จะเล่นก็เล่นเซิร์ฟ16ก็ได้นะฮะฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเปิดใหม่นะที่ store ไทยนะผมพร้อมโค้ดแจกนะผมก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่ามีเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมคาบาวฟีฟ่านะฮะ แล้วก็เกมบอลเยอะแยะมากมายนะ RoV โปรโมชั่นทุกวันเซนเซโล Wuthering Waves นะฮะขาดไม่ได้เลยนะฮะเกมที่กำลังเป็นกระแสนะโยมตอนนี้นะฮะ AFK Journey รับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะแพ็คเด้งแพ็คนู่นแพ็คนี่แพ็คใหญ่แพ็คโตนะฮะรับเติมแพ็คเลยนะฮะแอดมินนะทักมาได้เลยนะจะมีแอดมินคอยบริการแล้วก็ไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้ไปดูได้ว่าร้านเราเติมเกมบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ มาดูนะฮะ เซิร์ฟ15บุก store ไทยนะฮะ ใหม่ล่าสุด มาอีกแล้วนะ แต่อันนี้ผมไม่เคยเล่น store ไทยนะ เคยเล่น store นอกนะ แต่อันนี้เข้า store ไทยแล้ว เฮ้ยไม่เห็นมีภาษาไทย ต้องไปลองปรับดูนะว่ามีไหม มาครับ แจกตัวแรก จะเป็นใคร ไอ้ยา <laughs> ตัวกาก3ดาวนะครับผม อันนี้ภาพจะไม่สวยมากนะจะเป็นแบบการ์ตูนเลยอะ ลายเส้นการ์ตูนเลยอะ แต่ skill โอเคอยู่นะครับผม skill สวยอยู่ ก็เติมได้นะฮะเข้า store ไทยแล้วแพ็ค ครั้งแรกนะฮะ ก็น่าจะได้ตัวดีอยู่นะ เอาเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่โค้ด นี่ไงเพของเรานะฮะ มาแล้ว มาแบบ4ดาวนะฮะ ก็ดีกว่าตอนแรกมาแบบ3ดาวนะผม ยังไงก็ใครชมคลิปนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆทุกวันก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วก็มีเกม stream อีกเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยว Star Seed เปิดเราก็ได้ใส่กันให้ยับเลยนะผมเนาะ ไอ้งูนี่ที่ ชอบนะมันมีหลายร่างแล้ว เก่งด้วยนะ เอาละครับผมอันนี้ มันให้จิ้มนะฮะใบกระชาหรือเปล่า นั่นไงครับ ใบกระชาระดับสูงจะเป็นแบบแดงๆนะครับ นี่ใบเดียวเลยด้วย น่าจะได้5ดาวฟรี1ตัว หรือเปล่าเนี่ยผม นี่ไง คาคาชินะฮะ อีกเวอร์ชันหนึ่งพิกเซลไม่โคตรเก่งนะ <laughs> stun ไม่หยุดเลย อันนี้เก็บกล่องนะครับ ไอเดนฟรี ก็ไม่มีอะไรยากครับ ตามที่เกมมันสอนนะครับผม ดูดิเวอร์ชันนี้จะเก่งไหม นี่ครับไปแล้วครับ ไม่มี stun เหมือนเวอร์ชันนั้นเลยนะ <laughs> อย่างโกง อันนี้ก็เป็นสัตว์วิญญาณเนี่ยตัวแรก นี่ทำครบ4ช่องนะครับผมเราก็จะได้รับ ถ้าไม่ตายเจ้านี่ไปนะครับ5ดาวตัวแรกคาคาชิ cutscene ก็มีนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ cutscene ก็สวยอยู่ โอ้สอนนานจัด อันนี้เป้าเดี่ยวแต่แรงมากนะครับผม ไว้ตีบอสช่วงแรกก็ได้ เอาละครับผม ให้ไปอัพ อะไรสักอย่าง อัพตัวเดียวนะครับผม <laughs> ซาสึเกะตัวเดียวเลย มันตีหมูไม่ใช่ตีหมูนี่หว่า เนี่ย มันเป่าเดียวนะ เลิกสอนแล้วผมก็อัพได้ตอนนี้ อัพนี้ดีกว่านี่ เลเวลนะฮะ นี่เลเวล อาวุธยังไม่ได้นะยังไม่ใส่ ไม่ได้แล้วนี่หว่านะอาวุธ นี่ใส่ไปครับตรงนี้ มี reset ตรงนี้ rebirth นะครับผม เลิกสอนแล้วแล้วก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับผม5โค้ดตึงๆนะครับผม ใส่ตรงอ๋อนี่ไงโอ้โหมองไม่เห็น เฮ้ยยังใส่ไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> คนละทางนะครับผมขอโทษที ซ้ายมือซ้ายมือนะครับผม ก็เรียกว่าใส่ไม่ได้เลย ใส่แล้วจะได้ใบกระชาสักหน่อยไหม อุ้ยได้ครับ10ใบโค้ดแรกเลย Naruto2024นะฮะใครจะรีใส่โค้ดนี้นะครับ จะได้เร็วๆ เดี๋ยวดูว่ามันจะแถมอีกไหมนะฮะ อุ้ยได้เศษ1คนด้วย อุ้ยถือว่าแจกเยอะนะ สโตร์ไทย ของแท้นะฮะ เฮ้ย ได้อันนี้ฟรี5ดาว1ตัว อุ้ยน่าเล่นมากเลยแจกแบบนี้ เอาละได้13ใบแจก1ตัวแล้วก็เศษอีก60แล้วก็เศษอีก30นะฮะ เราก็รอช้าอยู่ใหญ่ เฮ้ย <laughs> เอาละครับ10ใบนี้ต้องมีอะไรบ้างนะครับผม มันต้องมาแล้วแหละนะฮะ10ใบแรก เดี๋ยวรอเซิร์ฟ16นะฮะใครจะเล่น โอ้โห ไอ้นี่ตัว stun เนจิ ตัวแรด้วยนะฮะ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ <laughs> แล้วก็นี่ครับ อันนี้เอาออกมาใช้ แล้วอันนี้60เศษนะฮะ โอ้โห ไอตัวนี้ก็เท่ดีนะ ลุยนะตัวใหม่ ไอ้นี่ออกไปเลย นี่ร่างนี้มาแล้ว นี่ไปอีกนะฮะ นี่เอาไม่ได้อีก นี่ครับลุย ดูท่าไม่ตายนะฮะ เฮ้ยเหลือไว้ให้บ้างสิ ต่อยแบบเป็นบาเรียนะแต่ไม่ใช่ท่าไม่ตาย โหถือว่าทำดีมากครับ store ไทยล่าสุดเนี่ย เอามาเล่นกันนะบรรยากาศเกมก็ถือว่าโอเคเลยนะ มี cutscene สวยๆให้นะ ก็แรงอยู่นะเดี๋ยวผมเอามันออกดีกว่า2ตัวนี้ จะได้ดูว่า ถ้าไม่ตายเพียวๆเป็นยังไง อุ้ยตีมูเฮ้ยเลเวล1โคตรแรง เออดีด้วยอ่ะ เลเวล1โคตรแรงนะ ดูดิ โดนหมู่หมดเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะตัวนี้ คิดดูแล้วกันมันเลเวล1นะเจอกันเลเวล4หมุนแป๊บเดียวทีละ5 6 7กับ700อ่ะ นี่ฮะอิทาจินะวันที่2เฮ้ยแจกเยอะนะ store ไทยเนี่ยหาว่าไปนะครับ ภาพมันอาจจะแบบแปลกๆหน่อย แต่ cutscene อะไรสวยสวยงามเลย ภาพมันเป็นลายเส้นการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ 3D นะ แต่ก็สวยดี เนี่ยได้ตัวดีด้วยนะครับผม โคตรแจ่ม ทำไมไม่เป็นแนวนอนเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้บรรยากาศเกมนะฮะ ก็เอาไปเล่นกันแล้วกันนะสำหรับ store ไทย งานดีแต่เช้าวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม